สังคมการเรียนที่จีนไม่ได้กดดันแค่เฉพาะตัวลูก แต่กดดันไปถึงตัวพ่อแม่เองด้วย วันนี้ขอเริ่มต้นวันด้วยมัทฉะลาเต้เข้มๆสักแก้วคาดว่าวันนี้ต้องรบกับสามเด็กและอีกหนึ่งแก่ตลอดทางแน่ๆ เพราะว่ามีภารกิจพาเจเจออกนอกประเทศสักแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวมาใหม่ นี่แหละค่ะวันๆรบกับอะไรไม่รู้ทั้งลูกทั้งผัว ตั้งกล้องถ่ายดีๆอยู่ป้าป้าก็วุ่นวายตามหาครัวอยู่หั่นนะแล้วเพิ่งเคยเห็นหน้าตัวเองเวลาสวดลูกสวดผัวหน้ายากมากเลยอะอ่ะลืมบอกนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ประเทศเชียงรายไหนๆวันนี้โรงเรียนพี่ทามเขาก็เลิกครึ่งวันนะคะ ก็แวะมารับคุณชายเขาหน่อย และก็จะมุ่งตรงไปที่เชียงรายเลย และที่บอกนะคะว่าสังคมการเรียนของจีนเนี่ยไม่ได้กดดันเฉพาะเด็ก แต่กดดันไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย ไม่ใช่แค่ว่าเราส่งลูกเข้าไปโรงเรียนแล้วจะจบ ต้องมีเวลาสอนการบ้านลูก ต้องมีทุนทรัพย์ส่งลูกเรียนพิเศษ และไม่ใช่ว่าโรงเรียนอะไรใคร ๆก็อยากเข้า ส่วนใหญ่ก็อยากให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆ ดัง ๆ มีชื่อเสียง ไม่อย่างนั้นคนจีนจะแห่กันไปซื้อบ้านใกล้โรงเรียนไปเช่าบ้านใกล้โรงเรียนทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่าของพวกนี้เป็นอีกหนึ่ง point ที่เพิ่มโอกาสให้ลูกเราได้เข้าโรงเรียนดีๆ ดัง ๆ นั้นได้ แต่ส่วนตัวเลยที่ย้ายลูกและหลานมาเรียนที่ไทย คิดแค่ว่าลูกเราอาจจะไม่เหมาะสมกับการเรียนระบบโรงเรียนจีน เพราะอย่างพี่เปาเขาเคยเรียนที่จีนมาอยู่หนึ่งเทอม ตอนแรกก็ดีๆ ชอบไปโรงเรียน แต่พอหลังๆ บอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาดันไปบอกครูว่าภาษาอังกฤษตัวนี้ไม่ได้ออกเสียงแบบนี้ เพราะก่อนหน้านั้นเขาเรียนระบบอินเตอร์มาก่อน เลยกล้าพูดกล้าแย้งแสดงความคิดเห็น หลังจากวันนั้นจากที่เคยได้นั่งหน้าห้องนู่นค่ะ ครูไล่ไปนั่งข้างหลังห้องเลย นี่ยังไม่รวมการบ้านนะคะ ที่แม่ต้องช่วยท่องช่วยสอนทุกวัน ทุกวันต้องท่องคำศัพท์จีนให้จำตัวอักษรจีนให้ได้วันละห้าคำที่บอกมานี่คืออนุบาลหนึ่งนะคะ แล้วทุกคนดูเจเจสิคะ มาไทยตอนนี้ก็คือครบ สาม เดือนพอดีเป๊ะ น้องมีความสุขมากๆที่ได้มาอยู่ที่ไทย จากเด็กที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เวลาเจอคำถามที่รู้สึกกดดัน น้องไม่กล้าพูดไม่กล้าตอบ เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว ตอนนี้ สาม เดือนเป๊ะ ไม่มีร้องไห้ มีแต่รอยยิ้มและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ก็เล่นกินปลาไปทั้งตัว และกุ้งเผาอีกครึ่งโล